ตอนเริ่มต้นกิจการนะในช่วงแรกเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยคนงานไม่กี่คนแล้วก็ผู้บริหารไม่กี่คนก็หลักสิบคนนะครับมีความลำบากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆของประเทศไทยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนั่นนะปัญหาที่เกิดขึ้นก็มี เยอะมากอย่างเช่นคนงานของเราเนี่ยก็ยังไม่รู้ไม่มีความสามารถในด้านการผลิตที่ดีแล้วก็ ทางด้าน ราชการก็ไม่เข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ infrastructure ทั้งหลายก็มีปัญหาเหมือนกัน BOI เป็น หน่วยงานของรัฐที่มีอยู่ในหัวใจของผมเลยเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็ไปขอความช่วยเหลือหรือขอการส่งเสริมจากทาง BOI ทาง BOI ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเช่นให้ส่งเสริมไม่ต้องเสียภาษีเงินได้เป็นจำนวนแปดปี แล้วก็ยังมีการว่าจะต้องเสียภาษีครึ่งเดียวนั้นอีกห้าปีแล้วก็ยังได้รับความสะดวกหลายอย่างอย่างปัญหาที่เราเคยเกิดกับทางราชการเนี่ย ทางหน่วยงานของ BOI นี่ก็เข้ามาช่วยพิจารณาให้เท่าที่ทาง BOI จะทำให้เราได้แต่สะดวกขึ้นเยอะ ทำให้เรามีเวลามีเวลาที่จะไปใช้ หัวคิดและความนึกคิดของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในทางด้านผลิตสินค้าเพื่อป้อนให้แก่ลูกค้าของเรา หลังจากแก้ปัญหาเหล่านั้นแล้วธุรกิจของเราเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนจาก รูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือพลิกผันไปเลยฮะจากยอดขายของเราตอนเริ่มต้นน่ะเป็นหลักสิบล้าน และปัจจุบันของเราธุรกิจเรานี่ทั้งหมดรวมทั้ง ในเครือรวมทั้ง ทุกๆแห่งที่เรามีนี่นะฮะ ก็เป็นหลักหมื่นล้านขึ้นไปซึ่งเป็นถ้าดูตัวนี้แล้วหลังจากนั้นมันตัวเลขมันขยายขึ้นมากทีเดียวนะครับ ผมก็อยากจะเรียนบอกว่าถ้านักอุตสาหกรรมรายใหม่ หรือนักธุรกิจรายใหม่ที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้นะฮะมันเป็นโอกาสเพราะตอนนี้เนี่ยทาง BOI เนี่ยได้สร้างฐานให้พวกเรา ค่อนข้างจะเรียบร้อยเลยนะฮะธุรกิจก็มีมากโดยเฉพาะในด้านยานยนต์นี้ การเข้ามานี้ถ้าท่านมีความรู้ในด้านนี้อยู่แล้วนะแห่งแรกที่ท่านจะต้องไปก็คือ BOI นะฮะแล้วท่านก็จะได้รับการสนับสนุนเหมือนอย่างที่ผมได้รับสนับสนุนมาเช่นกันนะครับก็ขอให้กำลังใจ ท่านทั้งหลายที่มีความคิดที่จะมาลงทุนในอุตสาหกรรมเหล่านี้นะฮะอย่าลังรอไปที่ BOI เลยครับ